ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบช็อตขำทำอารมณ์ดีส่งท้ายปี สองพันสิบหก นี่คือ Top สิบ ตอนใหม่ส่งท้ายปีนี้มีอีกที่วันที่หนึ่งเลยต้องขออภัยในความไม่สะดวกนี้ด้วยนะครับหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ไกลๆลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ช็อตแรกตั้งท่ามาอย่างดีกะต้องมีประตูแต่ดูท่าสะดุดหญ้าพาล้มศัตรูสมน้ำหน้าพร้อมร้องว่าทีหลังมึงจะยิงไม่ต้องรีบวิ่งแบบนี้ก็ได้เพราะมันจะอายตอนแทดแวดเลยดอกนี้ ช็อตสองลองวิ่งไล่แต่ไวซะไปไม่ทันมันต้องงัดวิชามาจัดการดึงเสื้อในเมื่อมึงเร็วดีนักกูขอพักแล้วไปด้วยไอ้ตูวิ่งร้องจวยดึงกูแบบนี้มึงขี่หลังดีกว่าเลยบักศาสตร์ ช็อตสามข้ามาดู Naymar ในวันที่ข้าลืมเติมทรูฟอร์มหรูจึงไม่มาขายขี้หน้าประชาชีมีเล่นท่าหวังพาไปซ้ายแต่ควายตรงบอลไม่มาพาแต่ลมสมกับการโชว์สเต็ปใหม่ที่ใช้ชื่อว่าหลอกตัวเองนักเลงสุดๆช็อตสี่ลูกนี้ดังล้มบอลวิ่งมาก่อนบอลไปนู่นแล้วไม่แคล้วแจวตีนตามบอลก่อนมีช็อตล้มเหมือนผมดูละครไทยที่นางเอกหนีโจรทีไรต้องสะดุดล้มผมตัดสินไม่ได้คนดูว่าไงโปรดแสดงความเห็นไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับดอกนี้ ช็อตที่ห้ากับท่าดีใจที่จังไรเสียเหลือเกินแทนที่จะเดินไปดีๆยิ้มกับคนดูแต่กูเสือกหันหลังใส่อัฒจันทร์และท่านก็ทำการถอดกางเกงโชว์ดากสีดำทำเป็นทักทายเพื่อนเข้ามาถามเฮ้ยนายทำอะไรเลยตอบไปว่าอ๋อกูตดโดยไม่ผ่ากางเกงน่ะ ช็อตที่หกมีหมาหลุดเข้ามาทีแรกก็ไล่หมาแต่ไปไปมามากลายเป็นหมาไล่ครับหวังงับดากวิ่งถากหลบวนไปมาพร้อมคิดว่ากูไม่น่าไล่เลยอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว ช็อตเจ็ดเด็ดสัตว์จัดว่าหัวแทบแตกเมื่อแหวกว่ายในอากาศแย่งกันมงคนหนึ่งโดนบอลคนหนึ่งโดนโต๊ะโป๊ะแตกหน้าแทบแหกทันทียันฮีเห็นช็อตนี้บอกเรายินดีแก้ไขหน้าท่านให้หากเป็นอะไรเชิญมาได้เลยนะจ๊ะ ช็อตแปดโกรธอะไรกันมามีล็อกขาดึงกางเกงแถมทำนักเลงใส่จะดูไข่ก็ไม่ยอมบอกจะได้ออกไปโรงแรมให้ดูใหม่กันอีกทีพี่เขาจงใจดึงจริงจังยังไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมว่าแบบนี้ ช็อตเก้าเราคงเห็นพ้องต้องกันว่านั่นคือกิจกรรมเกาดากถากรูขี้นึกว่าไม่มีใครเห็นคงไม่เป็นอะไรกินเป็นไงขอทดสอบแม่ปลากรอบที่กินเมื่อเช้าและจะเข้าไปจับมือใครเขาก็ไม่จับด้วยบอกช่วยไปล้างมือทีสีนี่เหลืองมาเลยเฮีย ช็อตสุดท้ายจับชายกางเกงซะแรงจนแม่งมีอะไรโผล่มาหนาหนายุยยุยยันยานปานหัวเห็ดร้องเช็ดแค่ทำไมเพ่ไม่ใส่กางเกงในแบบนี้ไข่ไม่กระเทือนกระทบจนพบกับไส้เลื่อนหรอกเหลือนี่ไอ้เฮียเอ้ย
และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากดูแล้วชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ